Forsaken, abandoned to the dark, what choice but to follow the flame?
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Out of Nowhere เนื่องจากช่วงนี้ผมค่อนข้างที่จะติดเกม Warhammer สาม เพราะงั้นเนื้อหาช่วงนี้ส่วนมากมักจะเกี่ยวกับ Warhammer Fantasy นะครับ เอาล่ะ และสำหรับในวันนี้ผมก็จะขอพูดถึง faction ที่เป็น ดี แอล ซี ตัวล่าสุดของทาง ซี เอ และในวันนี้ผมจะขอพูดถึงเผ่าพันธุ์ที่อาศัยอยู่ใน Darkland เหล่าคนแคระที่มีทักษะในการสร้างเครื่องจักรและบูชาเทพเคออส พวก Chaos Dwarf นั่นเอง พวก Chaos Dwarf ในโลก Warhammer เนี่ยจะเรียกตัวเองว่า อุสคูรัสซา หรือสั้นๆก็คือดาวีซา และบางครั้งก็เรียกกันเองว่า Son of Hashut พวกนี้เป็นเหล่านักรบที่มีความขยันและไร้ปราณี แถมยังเป็นนายทาสที่ครองดินแดนแถบ darkland ในทางตะวันออกของ Old World โดยในใจกลางของ darkland นั้นเต็มไปด้วยโรงงานสีดำมืด เตาหลอมนรกและอาวุธอีกมหาศาล โดยพวก Chaos Dwarf นั้นแตกต่างจากญาติของตัวเองอย่างสิ้นเชิง เพราะพวกนี้นับถือเทพ Chaos อย่างฮาชูต เทพแห่งไฟ ความโลภและทรราช และพลังของ Chaos ก็ทำให้ร่างกายของพวกนี้กลายพันธุ์ไปบางส่วนด้วย นิสัยของพวก Chaos Dwarf ยังเรียกได้ว่าแย่สุดๆเลยก็ว่าได้ เพราะนับจากนิสัยเดิมของพวกคนแคระที่มักจะเป็นพวกขี้หงุดหงิดและแค้นฝังหุ่นอยู่แล้ว เมื่อโดนพลังของ Chaos เข้าไปกัดกิน ก็ทำให้จิตใจนั้นมืดมนลง และโหดร้ายเพิ่มมากขึ้น ถึงแม้ว่าร่างกายจะไม่เปลี่ยนไปมาก แต่ทางด้านจิตใจนั้นเรียกได้ว่าไม่เหลือเค้าโครงเดิมเลยก็ว่าได้ และอีกหนึ่งอย่างที่ต่างจาก Dwarf ทั่วไปก็คือ พวก Chaos Dwarf นั้นได้ฝึกวิชาเวทมนต์ชั่วร้าย แถมยังใช้ทักษะการตีเหล็กของคนแคระมาสร้างเครื่องจักรและโรงงานที่ชั่วร้ายมากมาย เรียกได้ว่าพวกนี้สามารถสร้างเครื่องจักรกลรบที่โหดร้ายที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่ขนาดเท่าบ้าน หรือจรวดที่ทำลายได้ทั้งหมู่บ้าน ที่เหลือก็แค่รอเวลาที่ทัพของพวก Chaos Dwarf เคลื่อนที่ออกจากซานักรุน และนำหายนะมาสู่ Old World เท่านั้น สำหรับต้นกำเนิดของพวก Chaos Dwarf นั้น เดากันว่าพวกนี้คือคนแคระที่ขึ้นเหนือไปหลายพันปีก่อน เพื่อหาแร่เหล็กและอัญมณีต่างๆในแถบ World Edge Mountain และในเวลาหลายร้อยปี พวกนี้ได้ระเบิดภูเขาทำเหมืองและสร้างอุโมงค์ทอดยาวไปจนถึงตอนเหนือสุดของ World Edge Mountain พวกเขาเรียกดินแดนนี้ว่าซอนอุสคูหรือ Great Skull Land ซึ่งในแถบนี้เรียกได้ว่านอกจากอากาศจะเบาบางแล้ว ดินในแถบนี้ยังไม่เหมาะต่อการเพาะปลูกพืชอีกด้วย ทำให้คนแคระหลายส่วนเลือกที่จะกลับไปทางตอนใต้ แต่ก็มีบางส่วนที่เข้าไปสำรวจในดินแดนนี้ต่อ จนต่อมาที่แห่งนี้ก็ได้ขนานนามว่า darkland ในตอนแรกนั้น พวกคนแคระก็ยังติดต่อและค้าขายกันอย่างปกติ จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ที่เรียกกันว่า Great Catastrophe เหตุการณ์นี้ทำให้ทางเชื่อมไปที่ darkland ถูกตัดขาด และพวกคนแคระทางตะวันตกก็เชื่อว่าญาติของตนนั้นได้ถูกฝูงเคออสฆ่าตายกันหมดแล้ว แต่แน่นอนว่าพวกนี้คิดผิดครับ เพราะการมาของพวกเคออสไม่ได้ฆ่าชีวิตของพวกคนแคระในแถบนั้น แต่กลับสร้างความเปลี่ยนแปลงให้พวกเขาจนกลายเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมาย ในด้านของคนแคระใน darkland หลังจากที่ถูกตัดขาดกับทางตะวันตกแล้ว พวกนี้ก็ต้องรับมือกับพวกเคออสและคลื่นพลังมากมาย จนได้คิดว่าเทพบรรพบุรุษดาวีของตนได้ละทิ้งพวกเขาแล้ว นั่นทำให้พวกนี้หันไปนับถือเทพองค์ใหม่ที่มีลักษณะคล้ายกระทิง นั่นก็คือเทพฮาชูตบิดาแห่งความมืด และฮาชูตก็ได้ตอบแทนพวกคนแคระที่บูชาตน ด้วยการให้พลังกับพวกนั้น และก็ได้ให้กำเนิดคนแคระที่สามารถใช้เวทมนต์ได้อย่างแท้จริง โดยพวกนี้เรียกตัวเองว่าเดมอนสมิธ และพวกนี้ก็ปกครองพวกที่เหลือด้วยพลังอันแข็งแกร่ง แถมยังนำพลังเวทไปใช้รวมกับเครื่องจักร แต่ก็มีผลที่ตามมาจากการใช้เวทมนต์ เพราะแต่เดิมพวกคนแคระไม่ควรจะใช้พลังจาก Wind of Magic ได้อยู่แล้ว นั่นทำให้เกิดคำสาปที่มีชื่อว่า Curse of Stone โดยในช่วงสุดท้ายในชีวิตของพวกเดมอนสมิธ พวกนี้จะโดนคำสาปกลืนกิน ทำให้ร่างกายค่อยๆกลายเป็นหิน โดยเริ่มจากเท้าและค่อยๆลามมาทั่วร่างกาย มี Chaos Dwarf บางตนอย่าง Astragos Iron Hand ที่ตอนโดนคำสาปเล่นงาน เขาก็ได้สร้างเครื่องจักรที่ช่วยให้เขาเคลื่อนที่ได้เพื่อประทังชีวิต แต่ในท้ายที่สุดพวกนี้ก็มีชะตากรรมเหมือนกันหมดครับ และพวกที่กลายเป็นหินเต็มตัวแล้ว พวกรูปปั้นจะถูกนำไปวางตามทางเข้าสู่อาณาจักรซานักรุน และพวก Demon Smith นั้นเรียกได้ว่าเป็นพวกชนชั้นสูงในสังคมของพวก Chaos Dwarf เลยก็ว่าได้ โดยพวกนี้มักจะครอบครองดินแดนรอบนอกและบางเมืองในซานักรุน โดยแต่ละคนก็จะแยกกันปกครองและมีโรงงานหลอมเหล็กเป็นของตัวเอง และในหลายศตวรรษที่ผ่านมา พวกนี้ก็เป็นผู้ปกครองสูงสุดในแถบ darkland มาโดยตลอด และด้วยที่พวก Chaos Dwarf นั้นมีจำนวนน้อย แน่นอนครับว่าเศรษฐกิจส่วนใหญ่ของพวกนี้นั้นขับเคลื่อนด้วยแรงงานทาสครับ และแน่นอนว่ามีทาสแล้วมันก็ต้องมีการก่อกบฏ โดยภายหลังจะกลายเป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่า Black Orc Rebellion โดยเหตุการณ์นี้เริ่มจากการที่พวก Chaos Dwarf เริ่มเบื่อหน่ายที่ทาสของพวกเขาอย่าง Green Skin นั้นป่าเถื่อนและชอบจะตีกันเองอยู่บ่อยๆ พวก Chaos Dwarf จึงได้คัดหาออร์คที่ตัวใหญ่และแข็งแกร่งมา และบวกกับพลังเวทมนต์แห่งความมืด พวกนี้ก็ได้สร้าง Black Orc ตนแรกขึ้นมา โดยถ้าตามเรื่องเล่าแล้ว การสร้างพวก Black Orc ขึ้นมาเป็นความผิดพลาดครั้งยิ่งใหญ่เลยครับ โดย Black Orc พวกนี้นั้นฉลาดและมีวินัย แถมยังทำงานร่วมกับ Green Skin ตัวอื่นๆได้ดี นั่นทำให้เรียกได้ว่า Black Orc คือผู้นำอันสมบูรณ์แบบของเหล่าทาสเลยก็ว่าได้ นั่นทำให้เกิดการลุกฮือของกบฏที่เหลืออดกับพวกเผด็จการอย่างพวก Chaos Dwarf การก่อจลาจลครั้งนี้กลายเป็นหายนะที่ใหญ่ที่สุดของพวก Chaos Dwarf ผลที่เกิดขึ้นก็คืออาณาจักรเกือบล่มสลายครับ เพราะพวกกบฏก็ได้ทำลายเมืองซานักรุนไปเยอะมาก และในตอนท้ายในช่วงที่พวกทาสกำลังเฉลิมฉลอง ก็ได้มีการหักหลังกันเองจากพวกฮอบกอบลินเกิดขึ้น ทำให้เกิดการเบี่ยงเบนความสนใจ และทำให้ Chaos Dwarf ที่เหลืออยู่น้อยนิดนั้นรอดมาได้ จึงได้ทำการรวบรวมกำลังพลใหม่และปราบกบฏได้สำเร็จ และรีบซ่อมแซมเมืองและลงโทษพวกกบฏอย่างหนัก นำระเบียบคืนสู่เมืองซานักรุนอีกครั้ง โดยเหตุการณ์ในเกม Warhammer สาม นั้น พวก Chaos Dwarf ได้ค้นหาสิ่งที่เรียกว่า Blood of Hashut เพื่อที่จะนำไปสร้างสุดยอดเครื่องจักร และในเกมนั้นจะมีอยู่หลักๆ สาม faction ที่เล่นได้นั่นก็คือ Disciple of Hashut Legion of Azgorh และ Warhost of Tsa มาพูดถึงกองกำลังของพวก Chaos Dwarf กันบ้าง นอกจากพวก Chaos Dwarf จะเป็นช่างฝีมือที่ยอดเยี่ยมแล้ว ฝีมือในการรบของพวกนี้ก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน โดยนอกจากจะมีวินัยแล้วยังมีความปรารถนาในการต่อสู้ แถมด้วยนิสัยที่โหดร้ายของพวกนี้ ทำให้ในการต่อสู้ พวกเขาต้องการที่จะบดขยี้พวกศัตรูให้สิ้นซากและแหลกคามือ แต่อย่างที่บอกไปว่าพวก Chaos Dwarf นั้นมีค่อนข้างน้อย และส่วนมากก็จะแยกกองทัพไปตาม Daemon Smith ที่เป็นผู้นำของแต่ละหน่วยไป เรียกได้ว่ากองทัพของ Chaos Dwarf นั้นดูน่ากลัวพอๆกับพวกโอเกอร์เลยก็ว่าได้ โดยพวกนี้มีเกราะสีดำขลับ และมีหมวกสูงที่มีเขาแหลม แถมด้วยใบหน้าที่น่ากลัวก็ทำให้ศัตรูที่เห็นเสียขวัญกันได้เลย สิ่งที่ทำให้พวกนี้รู้สึกพึงพอใจที่สุดก็คือการที่ได้ฟาดฟันศัตรูอย่างโหดเหี้ยม หรือไม่ก็ใช้ปืนยิงพวกนี้จนพรุน แถมพวกนี้ยังใช้ประโยชน์จากพวกทาสมาเป็นกองกำลังรบด้วย โดยส่วนมากก็เป็นพวกออร์ค กอบลิน และพวกแบล็กออร์ค แต่พลังที่น่ากลัวแท้จริงนั้นไม่ใช่อาวุธที่สลักรูนหรือผงดินปืน แต่กลับเป็นจักรกลสงครามที่พวกนี้สร้างขึ้นมา โดยพูดได้ว่าสุดยอดเครื่องจักรพวกนี้ถูกสร้างขึ้นมาที่ซานักรุนนั้นไม่มีใครในโลกเทียบได้ โดยมีแค่คนคนเดียว หรือเรียกให้ถูกคือหนูตัวเดียวที่เทียบได้นั้นก็คืออีกิตครอ สเกเวนจากแคลนสกาย ก่อนจากกันไปผมก็ขอแถมเกร็ดเล็กน้อยเกี่ยวกับพวก Chaos Dwarf ให้ฟังกันนะครับ ถึงแม้ว่าพวก Chaos Dwarf จะถูกนับเป็นพวก Chaos ก็ตาม แต่พวกนี้ก็ไม่ได้มีอุดมการณ์เดียวกันซะทีเดียว เผลอๆดูเหมือนจะไม่ค่อยชอบหน้ากันสักเท่าไหร่ด้วย เพราะส่วนใหญ่ Chaos Dwarf ก็จะทำตามบัญชาของฮาชูตเท่านั้น พวก Chaos Dwarf ยังขี่สัตว์ที่มีชื่อว่าลัมมาสุ โดยพวกนี้มีลักษณะเป็นกระทิงที่มีร่างกายคล้ายกับแมนติคอร์ โดยการขี่เจ้าพวกนี้ในการรบ นอกจากจะเป็นการข่มขู่ศัตรูแล้ว ยังถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจอีกด้วย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ใครที่ชอบก็กดไลค์กดซับกันมาได้ ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันมาได้ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ